ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า body center แสดงว่าตัวตรงคือตรงกลางของหน่วยเซลล์อ่ะ มันจะมีอะตอมอยู่หนึ่งอันอะ รูปก็คืออันนี้ อันนี้อ่ะ เห็นไหม คือตรงกลางมันจะมีอยู่หนึ่งอันแล้วก็ตรงมุมทั้งสี่อ่ะมันจะมีของอะตอมอื่นอ่ะอยู่1 ใน 4ที่โจทย์ต้องการหาก็เหมือนกันก็คือมันจะบอก ความยาวขอบมาให้สมมติพี่บอกว่าความยาวขอบตรงนี้คือ A เราจะหารัศมีได้ยังไง ลองนึกภาพแล้วกันนะ <laughs> ก็คือตรง จากจุดตรงเนี้ย ถ้าพี่ลากเส้นมาถึงจุดนี้ มันจะผ่านรัศมีมากี่อัน ตอนแรกมันผ่านรัศมีของ e ของ1/4ของวงกลมอันนี้ถูกป่ะก็คือ1รัศมี1ละ แล้วยังผ่านไอ้ลูกอะตอมตรงกลางข้างในมันด้วยอ่ะซึ่งก็คือรัศมีมันคือ2ถูกป่ะก็บวกเข้าไปอีก 2R แล้วมุมข้างล่างตรงนี้มุมตรงนี้อีก มีอีก1รัศมี ก็บวกเข้าไปอีก R ก็คือหมายความว่าเส้นเนี้ยถึงเส้นเนี้ยมันผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นเท่ากับ 4R แล้วก็ลองนึกภาพ อยากให้ลองนึกภาพ3มิติดูอะ ไอ้ขอบตรงเนี้ย ไอ้เส้นทแยงมุมอะเอาก่อนเอางี้ก่อนเส้นทแยงมุมมันคือ a กำลังสองถูกปะ รูท เส้นทแยงมุมคือรูท 2a ถูกปะ มันเกิดจากอันนี้กำลังสองนึกอันนี้สมมติเป็นก้นของสี่เหลี่ยมนะอันนี้มันคือ a อันนี้มันคือ a ใช่ปะเส้นทแยงมุมก็คือรูท 2a ก็คือเส้นทแยงมุมตรงนี้จุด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 แล้วก็เส้นตรงนี้มันจะตั้งกันเป็นมุมฉากถูกไหม นึกภาพออกไหมอ่ะก็คือตรงนี้ตรงเนี้ย ยังไงดีอ่ะ พี่สมมติขอบมุมบนตรงเนี้ยเป็น A ตรงข้างล่างอ่ะเป็น B แล้วไอ้จุดที่มันตรงกับ A ลงมาข้างล่างอ่ะขอบของมุมล่างอ่ะ มันคือ C แล้วกันมันก็จะเขียนได้เป็นอย่างนี้ A C แล้วก็ B ตรงนี้เราหาได้แล้วว่ามันคือ 4R AB มันคือ 4R ถูกปะ BC มันคือเส้นทแยงมุมนั่นเองเส้นทแยงมุมก็คือรูท 2A แล้วตรงนี้มันก็คือ A ถูกปะ มันก็เลยได้ความสัมพันธ์มาว่า A กำลังสองบวกด้วย 2A กำลังสองเนี่ยเท่ากับ 16R กำลังสอง ตรงนี้ได้ 3a กำลังสองเท่ากับ 16r กำลังสอง ฉะนั้นก็ได้ว่า r เท่ากับรูท3ส่วน 4a สำหรับ FCC โอเค เสร็จแล้วก็มาอันแบบรูปแบบที่ 3 รูปแบบที่ 3 ก็คือ face center cubic คราวนี้ไอ้หน้าของอะตอมอ่ะมันจะมาอยู่ตรงหน้าของเซลล์พอดี อย่างเช่นรูปนี้ รูปนี้ ก็เหมือนเดิมที่โจทย์ต้องการหาส่วนใหญ่ก็คือหาความสัมพันธ์ระหว่างรัศมีกับความยาวขอบ ความยาวขอบก็คือ A พี่สมมติให้มันเป็น A รัศมีอันนี้รูปนี้จะเห็นง่าย พี่ขีดชี้ลงมาตรงนี้มันจะผ่านกี่ R ก็คือผ่าน 4R ถูกปะก็ได้ว่า 4R เนี่ย 4R ทั้งหมดกำลังสองดูสามเหลี่ยมรูปนี้นะ 4R กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวกด้วย A กำลังสอง ก็เป็น 16R กำลังสองเท่ากับ 2A กำลังสอง ก็เลยได้ว่า R เนี่ยเท่ากับ A ส่วนด้วย 4ระหว่างหาสไลด์ใครไม่เข้าใจถามอะไรปะ อะไรนะคะ ทำไมหนูทาได้ A ส่วน4เหรอ พี่วันนี้เป็นไรเนี่ย A 2 R เท่ากับ A ส่วนด้วย2รูท2ขอบคุณครับ มันหายไปไหนอ่ะ เจอแล้ว อยู่ล่างสุด อันนี้เป็นโจทย์ตัวอย่าง เวลาเขาออกข้อสอบเขาก็ชอบออกอะไรประเภทเนี้ย อย่างเช่นข้อแรกเขาบอกว่าโลหะแบเรียมมีหน่วยเซลล์แบบ BCC มีความยาวตามขอบเป็น 506 พิโคเมตร ถ้ามีความหนาแน่น 3.51 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร หาเลขอะโวกาโด เขาบอกความยาวตามขอบมาก็คือบอกว่า A เนี่ยเท่ากับ506คูณด้วย10กำลังลบ12เมตร ฉะนั้นปริมาตรก็คือ A กำลัง3ใช่ปะ ก็เท่ากับ506เฮ้ยไม่ใช่เอาใหม่ ก็จริงดิ เมื่อกี้จากสูตร สำหรับ BCC เขาบอกว่า R เท่ากับ รูท3ส่วน 4A ใช่ไหม แสดงว่าเท่ากับ R เท่ากับรูท3ส่วน4คูณด้วย506คูณ10กำลังลบ2เมตร เสร็จแล้วปริมาตรของมันเขาบอกความหนาแน่นมาเป็น 3.51 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเราก็เลยต้องหาความหนาแน่นของมันก่อน หาปริมาตรของแอตอมตัวนี้ก่อนซึ่งปริมาตรของมันเป็นรูปทรงกลมตามที่เราตั้งสมมติฐานไว้มันก็คือ4ส่วน3พาย r กำลัง3พี่ขอแค่แบบแนวคิดได้ไหมพี่ไม่เฉลยตัวเลขนะ มันเยอะ ก็คือกลายเป็น4ส่วน3พาย r กำลัง3ก็คือเอาจับ r ตัวเนี้ยมาแทนลงไปในสูตรนี้ พอแทนลงไปเสร็จแล้วเรารู้ปริมาตรแล้วเรารู้ความหนาแน่นแล้วเราก็เลยรู้ว่าไอ้อะตอม1ตัวมันหนักกี่กรัม ถูกไหมโดยเอา d เท่ากับ m ส่วน v ใช่ป่ะเนี่ยไอ้อย่างเงี้ย เวลาเขียนในสูตรไม่ได้นะ มาสูตร d เท่ากับ m ส่วน v ก็เขียนไปเลยความหนาแน่นเท่ากับมวลหารปริมาตร ฉะนั้นก็รู้ว่า m เนี่ยเท่ากับมวลของ แบเรียม1อะตอมอ่ะก็เท่ากับ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ปริมาตรตัวเนี้ย คูณด้วยความหนาแน่นของมันพอคูณออกมาเสร็จแล้วปั๊บก็จะได้มวลของ1อะตอม ถูกไหม เสร็จแล้วเรารู้มาว่าเขาต้องบอกมานะว่าไอ้แบเรียม1โมลน่ะหนักเท่าไหร่ ซึ่งจากตารางธาตุแล้วเนี่ยนะ แบเรียมเขาบอกว่าหนัก137กรัม เราก็เลยเอา m ตรงนี้มาหา เพื่อเราจะได้รู้ว่าใน1โมลน่ะ มีกี่อะตอมก็คือหาเลขอะโวกาโด เก็ตไหม ตัวเลขมันจะเยอะไงแล้วพี่เกียรติคูณมันพาย r กำลัง3เนี่ย ถามได้ครับ อีกรอบนึงก็คือตอนแรกใช่ไหมเรารู้ว่า ความยาวตามขอบมันเท่ากับ506คูณ10ยกกำลังลบ12เมตร ถูกปะ แล้วจากไอ้เมื่อกี้พี่พิสูจน์ให้ดูอ่ะ เราก็รู้มาว่า อันนี้มันเป็นแบบ BCC Body Center Cubic ตาม Body Center Cubic อ่ะรัศมีของมันอ่ะจะเท่ากับรูท3ส่วน4คูณกับ A พี่ก็เลยหารัศมีของมันโดยเอารูท3ส่วน4คูณกับ A ลงไป พอได้รัศมีมาแล้วปั๊บ เราก็มาหาปริมาตรของไออะตอม1อะตอมว่ามันปริมาตรเท่าไหร่